สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องตามประสาชาแนลนะครับ วันนี้ตามประสาชาแนลจะพามาทำน้ำอัญชันตะไคร้มะนาวนะครับ โดย ดอกอัญชันเราก็เก็บได้จากรั้วรอบบ้านนะครับ ส่วนตะไคร้ก็จากในสวนนะครับผม แล้วก็สำหรับมะนาววันนี้ผมจะใช้เป็นมะนาวผงนะครับ หาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อนะ แล้วก็มีเกลือป่นแล้วก็น้ำตาลทรายขาวนะครับ ในส่วนของตะไคร้นะครับผมที่เราจะใช้นะครับ ก็คือใช้เป็นทั้งต้นเลยนะครับ แบบนี้ นะครับ บุบหัวนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เอามาต้มในน้ำเดือดนะครับผม เราจะไม่ต้มนานนะครับ เพราะว่าเราจะต้องการแค่กลิ่นของตะไคร้เท่านั้นนะครับ แต่ก่อนไปชมคลิปเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามพร้อมกับกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องตามประสาชาแนลด้วยนะครับ หลังจากที่เราต้มน้ำเดือดแล้วนะครับ เราก็ใส่ตะไคร้ลงไปนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับผม ไม่ต้องนานมากจนเกินไปนะ เพราะว่าน้ำเราเดือดมากแล้วนะครับ ถ้าเกิดเราใส่ตะไคร้ไว้นานเกินไปตะไคร้จะปล่อยรสชาติที่ขมออกมานะครับ นี่แป๊บเดียวนะครับผมเราจะเห็นสีน้ำที่มันเปลี่ยนขึ้นมาเป็นสีเขียวอ่อนๆจางๆนะครับ แล้วเราก็ตักตะไคร้ขึ้นนะครับ แค่นี้เราก็ได้กลิ่นของตะไคร้ที่แบบหอมมากๆแล้วครับผม หลังจากนั้น เราก็ หลังจากที่เราเอาตะไคร้ออกแล้วนะครับ เราก็ใส่ดอกอัญชันลงไปเลยนะครับ อัญชันนี้เป็นอัญชันสดนะครับ หรือว่าถ้าเกิดบ้านใครมีอัญชันแห้งก็สามารถใช้อัญชันแห้งได้เช่นเดียวกันนะครับผม เราก็จะต้มน้ำดอกอัญชันไปสักครู่หนึ่งนะครับผมสังเกตจากสีนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตจากสีของดอกอัญชันนะ ถ้าเกิดใครจะทำตามนะครับ สังเกตจากสีของดอกอัญชันสีเขาจะ ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พอสีม่วงเขาออกไปนะครับ ออกไปละลายกับน้ำแล้วสีตัวสีดอกเขาจะเริ่มเป็นสีขาวนะครับ ก็คือสีจะจืดแล้วก็สีจะซีดนะครับ ไม่ต้องต้มนานนะครับผมเดี๋ยวดอกเขาจะเละนะเหมือนเราเอาไปลวกสักพักหนึ่งแป๊บเดียวครับผม สีน้ำเราก็จะเข้มขึ้นสีดอกเขาก็จะจืดลงนะครับ เนี่ยครับพอสีดอกเขาเริ่มซีดเริ่มจืดแล้วนะครับ สีน้ำเราเริ่มเข้มแล้วเราก็ ตักออกนะครับผม จะสังเกตเห็นดอกของดอกอัญชันนะครับ สีเขาจะจืดแล้วนะครับ สีเขาจะซีดแล้วนะครับ เราก็ตักออกเลยนะครับ ตอนนี้เราก็จะได้สีของดอกอัญชันแล้วก็กลิ่นของตะไคร้แล้วนะครับ เนี่ยแหละครับ หลังจากที่เราตักดอกเขาออกแล้วนะครับ เราก็มาใส่เกลือนะครับ จะใส่เป็นเกลือป่นหรือเกลือเม็ดก็ได้นะครับผม ไม่ต้องใส่เยอะมากนะ เดี๋ยวจะเค็ม ใส่พอประมาณนะครับ นิดนึงประมาณครึ่งช้อนชา หรือว่า1ช้อนชานะครับ แล้วก็ผงมะนาวนะครับ วันนี้ผมใช้เป็นผงมะนาวสำเร็จรูปนะครับ หาซื้อตามร้านสะดวกซื้อได้เลยง่ายมากๆ ได้รสชาติแล้วก็ได้กลิ่นเหมือนมะนาวแท้เลยครับผม ก็เขาทำมาจากมะนาวแท้เนาะ หลังจากที่ใส่ผงมะนาวเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาใส่น้ำตาลทรายขาวนะครับ ที่เลือกเป็นน้ำตาลทรายขาวนะครับ เพราะว่าเขาจะไม่ไปกลบสีดอกอัญชันของเรานะครับ หลังจากที่เราใส่น้ำตาลทรายขาวลงไปแล้วนะครับ เราก็คนนะครับ คนให้ น้ำตาลละลายนะครับ ในช่วงจังหวะที่เราคนนี้สามารถปิดเตาได้เลยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ไฟแล้วนะครับ หลังจากนี้ ปิดเตาได้เลย แล้วก็คนสักครู่หนึ่งให้น้ำตาลทรายละลาย อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถชิมได้นะว่าได้รสชาติที่ต้องการหรือยัง ถ้าเกิดขาดรสชาติหวาน หรือว่าหวานยังไม่พอก็สามารถเติมน้ำตาลได้แล้วนะครับ เติมน้ำตาลเติมเกลือได้ เติมผงมะนาวได้เช่นเดียวกัน แต่สำหรับผมเสร็จแล้วนะ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะครับ อร่อยพอดีเลย หลังจากเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำแข็งใส่แก้วนะครับ ทานกับน้ำแข็งเนาะ เนี่ยครับ เติมลงไปในแก้วพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานได้เลยครับผม เพื่อนๆสามารถลองทำตามได้นะครับ สูตรไม่ตายตัวนะครับ แต่ว่ากระบวนการขั้นตอนการทำสามารถลอกเลียนกันได้นะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้อร่อยนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามพร้อมกับกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องตามประสาชาแนลด้วยนะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่มีไอเดียดีๆ มีคอมเมนต์ดีๆ เมนใต้คลิปได้เลยนะ จะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ทีนี้ก็พร้อมเสิร์ฟพร้อมทานนะครับ รสชาติดีนะครับผม เยี่ยมเลย ขอตัวลาไปแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Sorry ass DJ.